นะครับเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวราศีมังกร
ใช่ค่ะ อีกด้านหนึ่งนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ
อืม
หรือทรัพย์สิน
แอนหมื่นศรีชี้ดวง
สวัสดีครับหมื่นเทวฤทธิ์ครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ศรีค่ะ ชี้ดวงชาวราศีมังกรเดือนเมษายนนี้นะคะ
สิ่งใหม่ๆไฉไลกว่าเดิมก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากช่องของเรานะครับ
สิ่งใหม่ๆใช้ไลกว่าเดิม สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ สามารถทักจองคิวทางไลน์ได้เลย ชาวลัคนาราศีมังกรนะคะ ในช่วงจังหวะนี้นะคะ เกณฑ์การติดต่อนะคะ ของคุณทุกรูปแบบ
อือฮึ
จะนำพาซึ่งนะคะ เงินก้อนใหญ่เข้ามา เพราะฉะนั้นเรื่องแรกเลยนะคะ บอกเลยนะ ติดต่อทุกเรื่องเงินใหญ่
อืมครับ
นะเงินมากนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องเงินด้วย เรื่องการติดต่อด้วยถือว่าดีมากค่ะ
อืม อ่าเงินใหม่ๆการติดต่อใหม่ๆ
ใช่ค่ะ
สิ่งต่อมาเพื่อนใหม่
อืม
นะครับสังคมใหม่อันนี้สองอย่างเลยนะทั้งเพื่อนทั้งสังคมผมจะแยกที่ตัวเพื่อนก่อน
อือฮึ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับคำว่าเพื่อนใหม่ของชาวราศีมังกรเนี่ยจะอิงไปในทางของเพื่อนที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่
อืม
นะครับเพื่อนที่มีคุณวุฒิวัยวุฒิหรืออะไรก็ตามที่
อืม
ดูสูงกว่าเราต้องเน้นอย่างนี้ว่าสูงกว่าเรา
อืม อืม
นั่นก็หมายความว่าเดือนเมษาทั้งเดือนชาวราศีมังกรเนี่ยจะเจอเพื่อนที่อยู่ในเวที่ที่เหนือกว่าเราในทุกๆด้าน
อืม ค่ะ
ซึ่งเขาก็จะดึงเราไปสู่สังคมใหม่ๆซึ่งจะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยมีความกว้างในแง่ของ
อืม
connection หรือว่าสังคมโดยปริยายจุดเริ่มต้นก็มาจากเพื่อนใหม่แต่ว่าเพื่อนคนนั้นเป็นเพื่อนที่เป็นผู้ใหญ่กว่าผู้ใหญ่ในแง่ของอายุผู้ใหญ่ในแง่ขององค์ความรู้ผู้ใหญ่ในแง่ของความสามารถในทุกๆด้าน
ค่ะ อืม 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 ค่ะ
นะครับถ้าชาวราศีมังกรต้องการสังคมประเภทไหนให้เข้าหาเพื่อนหรือว่าผู้ใหญ่ประเภทนั้น
อืม
ท้ายที่สุดแล้วเราจะถูกดึงเข้าหาสังคมนั้น
เกี่ยวกับการติดต่อหรืองานช่วงจังหวะนี้ชาวมังกรจะมีโอกาสได้งานบิ๊กบิ๊ก
อืม
โปรเจกต์ใหญ่ๆนะคะนะคะ
ครับ
ที่คาดไม่ถึงนะคะ เพราะฉะนั้นนะเตรียมตัวรับได้เลย หรือใครที่คาดหวังนะคะ โอ้โหทำธุรกิจทำนู่นทำนี่
ครับ
อยากได้แบบ เอ่อ งานโปรเจกต์ใหญ่บิ๊กบิ๊กบอกเลยมาแน่ในช่วงนี้นะคะ
อืม
จริงๆแล้วโอกาสมีทั้งเดือนด้วยนะคะเพราะฉะนั้น
อืม
อ่าต้องเตรียมตัว เตรียมความพร้อมนะคะ ถ้าคุณไปมี มีหน้าที่ต้องเสนองานหรืออะไรก็เสนอเลยให้ปังๆช่วงนี้มีโอกาสนะคะ
ครับ
ได้งานใหญ่ๆ ได้อะไรที่มันบิ๊กๆในช่วงจังหวะนี้แน่นอนนะคะ
มันต้องได้คุย
ใช่ค่ะ
มันต้องได้คุยต้องได้ติดต่อต้องได้เดินทาง
อืม อืม
นะครับ ทุกๆการเดินทางมันจะขยายสังคมไปด้วยไปโดยปริยายนะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันจะวนเป็นลูปเดียวกันหมดเลยนะมันจะเชื่อมต่อกันหมดเลยนะนะครับคราวนี้ในเรื่องของการเงินเรื่องของรายได้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ทุกๆอย่างอ่ะ มันจะเข้าหาตัวเรา
อืม
มันจะชี้เองว่าเข้ามาชี้เองว่าเฮ้ยมังกรเนี่ยไปทางนี้นะดีแน่นอนไปทางนี้นะดีแน่นอนเพราะว่า
อืม อืม
ทุกๆการคิดทุกๆการตัดสินใจทุกๆการชี้นำหรือว่าแนะนำในเดือนเมษาเนี่ย
อืม
มันดีหมดเลย
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ดีหมดเลย
ใช่ค่ะ
แต่จะว่า ดีซะหมดสักก็ก็ก็ไม่เชิง
อืม
นะครับตัวบุคคลดีแต่อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับสื่อกับโซเชียลเกี่ยวกับออนไลน์ก็ค่อนข้างระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าช่วงปลายเดือนชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ถูกหักหลังถูกหลอก
อืม อือฮึ อือฮึ
ถูกเสียหายเรื่องการเงินถูกโกงเงินถูกหลอกให้เสียเงินอย่างเงี้ยช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยสักสิบวันสุดท้ายเนี่ยช่วงวันที่ยี่สิบถึงสิ้นเดือนเนี่ยระวังเหมือนกันมีเกณฑ์ระวังเหมือนกันแต่แกปมันสั้นไง
อืม ใช่ค่ะ ใช่
คือแค่สิบ สิบวันเนี่ยแค่สิบวันตรงเนี้ยเราใช้ให้น้อยลงเราสื่อสารให้น้อยลงอะไรยังไงก็ได้ที่ที่จะสื่อไปในทางที่เราจะต้องเกิดการใช้จ่ายหรือว่าต้องดิวกับใครหรือว่าคุยกับใครหรือว่าต้องสื่อสารกับใครเราแค่ไม่ให้เกิดการใช้จ่ายที่มันจะเกิดการต่อเนื่องหรือว่าเกิดการเสียรู้ได้ในช่วงนั้นก็พอ
อืม อา นะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการเรียนการศึกษานะคะ
ครับ
หรือนักเรียนมีโอกาสนะคะ
อืม
ขยับขยายนะคะ อาจจะเรียนสูงขึ้นนะคะ
อืม
มีโอกาสประสบผลสำเร็จขึ้น มีโอกาสได้เรียนต่างประเทศนะคะ มีโอกาสนะอย่างน้อยๆนะคะ คุณจะได้ศึกษาหรือภาษาที่มันแตกต่างจากเรา
อืม
ก็คือเรียนภาษาอื่นนั่นเองเพราะฉะนั้นช่วงจังหวะนี้รวมทั้งเตรียมความพร้อมในเรื่องงาน
ครับ
ก็ต้องใช้ภาษาเช่นเดียวกัน
อืม
เพราะงั้นชาวมังกรใช้ภาษาเยอะมากนะคะ
อืม
แล้วก็รวมทั้งนะคะ เอ่อ งานหรือการติดต่อก็อาจจะต้องมีภาษา
อืม
อื่นนะคะ เข้ามา เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถ้าเราเรียนไว้เตรียมความพร้อมไว้หรือใช้นะ เขาเรียกว่าพยายามหยิบจับเรื่องเกี่ยวกับภาษามา ตอนนี้จะเป็นประโยชน์มากๆนะคะ
อืม กรณีภาษา
อืม
ถ้าชาวราศีมังกรที่มีความรู้ในเรื่องของภาษาหรือว่าใช้ภาษาอยู่แต่เดิม
อือฮึ
ก็ช่วงนี้ก็จะใช้ภาษาหนักขึ้นเยอะขึ้น
ใช่ใช่
กรณีชาวราศีมังกรที่ ไม่ได้ใช้ภาษามันก็จะได้ไปยุ่งเกี่ยวหรือว่าไปเรียนรู้กับภาษาที่มันเป็นศัพท์เฉพาะเป็นศัพท์เทคนิคมากขึ้นเกี่ยวกับงานของเราหรือว่า
ใช่ค่ะ
งานใหม่ๆหรือว่าสังคมใหม่ๆที่เราจะต้องได้ไปเข้า
ใช่
นะครับ
นะคะ
ชาวราศีมังกร ที่เป็นนักเรียนนักศึกษาบอกได้เลยเมษาเนี่ยโอกาสดีมาก
อืม
ท่านจะได้เรียนได้ศึกษาหรือว่าได้ไปต่อในสิ่งที่เราต้องการจะไปในสิ่งที่เราต้องการจะเรียนรู้
อืม
โดยเฉพาะช่วงสิ้นเดือนช่วงปลายเดือนนะครับชาวราศีมังกรที่ต้องการศึกษาการเรียนรู้อะไรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีหรือต่างประเทศ
อืม
อันเนี้ยค่อนข้างชัดเจน
ใช่ค่ะ
ได้ไปแน่นอนได้เรียนแน่นอน
ใช่ค่ะ
นะครับเป็นเดือนที่ดีมากๆของชาวราศีมังกร
อีกด้านหนึ่งนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ
อืม
หรือทรัพย์สินนะคะ เพราะฉะนั้นหนึ่งจะตีได้สอง
อืม
part บางท่านเนาะอย่างที่บอกสังคมก็จะอยู่สังคมใหญ่ขึ้น ก็แสดงว่าคุณมีโอกาสซื้อบ้านย้ายบ้านไปอยู่ในสังคมเปลี่ยนนะคะที่ใหญ่ขึ้นดีขึ้น
อืม
มีมิตรที่ดีขึ้น อันนี้บอกเลยนะคะ ส่วนอีก part หนึ่งนะคะในมุมบางคนอาจจะต้องหนึ่งขยับขยายหรือถอนซ่อมแซมบ้านนะคะขยับนะคะจะต้องแบบเอ้ยต้องขยายตรงนี้ต้องเพิ่มเติมตรงนี้มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นมานะคะ
ครับ อืม อืม
บางคนก็อาจจะเป็น part นี้หรือนะบางท่านข้าวของเครื่องใช้เสียหายก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ
อืม ครับ แต่ต้องบอกว่าจ่ายแล้วดี
ใช่ค่ะ
จ่ายแล้วดีจ่ายแล้วเป็นเป็นผลเป็นประโยชน์สำหรับชาวราศีมังกรค่อนข้างชัดเจนนะครับ
ใช่ใช่
คราวนี้ในมุมของของค่าใช้จ่ายช่วงปลายปลายเดือนมันมันจะต้องมีรายจ่ายมากเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นช่วงกลางเดือนเนี่ยโดยเฉพาะช่วงสงกรานต์เนี่ยมันเป็นเกณฑ์หรือว่าเป็นช่วงที่จะต้องวางแผนแล้วนะครับเพราะว่าการใช้จ่ายช่วงปลายเดือนเนี่ยมันต่อเนื่องมันต่อเนื่องไปจากตรงนั้นอีกมันไม่ใช่แค่จ่ายแค่ตรงสิ้นเดือนแล้วจบ
อืม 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 ใช่ ใช่ ใช่
นะครับชาวราศีมังกรที่มีครอบครัวนะครับมันมีเกณฑ์ในเรื่องของการปรับการจูนอะไรกันบางอย่าง
อืม อืม
หรือแม้กระทั่งการเดินทางร่วมกันการทำกิจกรรมอะไรร่วมกันที่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับตัวงานนะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าทำงานร่วมกันอยู่แล้วมันก็จะมีกิจกรรมที่นอกเหนือจากงานร่วมกัน
อืม
ถ้าไม่ได้ทำงานร่วมกันมันก็จะมีกิจกรรมที่เกิดการกระชับระหว่างครอบครัวซึ่งอาจจะเป็นครอบครัวชาวราศีมังกรกับครอบครัวของคนรักอะไรเงี้ยมันมีเกณฑ์การร่วมญาติการกระชับกันการไปมาหาสู่กันตรงนี้เกิดขึ้น
อืม ค่ะ หรือแม้แต่
อืม
เอ่อมีคนเพิ่มขึ้นในครอบครัวก็ได้นะ
อืมลูกหลานบริวารอะไรก็ว่าไป
เออใช่ค่ะ
นะครับส่วนกรณีชาวราศีมังกรที่เป็นคนโสดอันนี้กลับด้านนะอันนี้ต้องระวังนะครับ
อืม อืมอืม
ระวังอุบัติเหตุเกี่ยวกับความรักบางอย่างที่จะทำให้ชาวราศีมังกรเนี่ยเสียความรู้สึกในระยะยาว
หน่อย
นะครับโดยเฉพาะช่วงปลายปลายเดือนเนี่ยมีโอกาสที่จะเสียความรู้สึกสูงมากนะครับ
อืม อืม
แต่ว่า อย่างที่บอกครับระยะมันสั้น
อืม
ประมาณสิบวันเนี่ยช่วงปลายเดือนเนี่ยวันที่ยี่สิบสองถึงถึงสิ้นเดือนเนี่ยแค่ประมาณเจ็ดวันสิบวันตรงเนี้ย
อืม
เราแค่ไม่ไปยุ่งกับมันซะเราไม่ไปให้ใจกับใครซะในช่วงนั้นมันก็ไม่เป็นปัญหา
อืม หรือถ้ามันเกิดเหตุขึ้นแล้วฟังคลิปเราก็ตัดซะให้เร็วนะคะก็จะไม่มีอะไร
อืม กรุบกรุบไปช่างมันผ่านแล้วผ่านไปเป็นประสบการณ์
อืม เราต้องรู้ว่าเราเป็นคนที่คิดเยอะเพราะงั้นฟังปุ๊บเรารู้เลยเฮ้ยคิดเยอะเราคิดเยอะคนอื่นไม่เอาไม่ไม่เอาละจบไม่ต้องคิดนะคะ
ครับ อ่า อ่า ให้เวลาคิดแค่สิบวัน หลังจากนั้นก็ช่างหัวมัน
<laughs> ลันล้าต่อลันล้าต่อ
นะฮะเออ อ่ะมาปิดที่เรื่องสุขภาพนะครับสุขภาพของชาวราศีมังกรในเดือนเมษายนนะครับ
ค่ะ
หน้าอก
อืม
ลงไปหาช่องท้องเนี่ยพื้นที่ตรงเนี้ย เกือบจะทุกราศีเลยนะมีปัญหาช่วงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ดวงตา นะครับ ตาเนี่ยค่อนข้างค่อนข้างชัด
ชัด
ถ้าเป็นแล้วเป็นหนัก ถ้าไม่เป็นไม่เป็นเลย
อืม
แต่ที่เป็นแน่ๆก็คือระบบย่อยต่างๆ ซึ่งอาจจะมาจากการเลี้ยงฉลองแบบเกิน limit ในช่วงสงกรานต์ก็ได้ <laughs> มันมันมีปัญ่หาในเรื่องของการย่อยการขับถ่ายกรดไหลย้อน
ใช
มันฟังดูเล็กๆ แต่เป็นที่เป็นหนักนะครับอาจถึงขั้นหามส่งโรงพยาบาลได้
อืม
ระมัดระวังในการใช้ชีวิตในช่วงสงกรานต์นิดนึง
อืมนะคะ
นะครับ
การทานอาหารเนี่ยช่วงนี้ต้องระวังพิเศษนะ
อืม ครับ
บอกเลยนะ คุณมีโอกาสมากจากเรื่องการทานนะคะ
อืม ครับ
อืม
สงกรานต์นะครับ ชาวราศีมังกรเนี่ยค่อนข้างชัดเจนมากเกี่ยวกับครอบครัวเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ค่อนข้างชัดเจน
อืม
การไปกราบไหว้นะครับ พ่อแม่ปู่ย่าตายาย การทำพิธีขอขมากรรม การขอพร ผู้ใหญ่ที่เคารพนับถืออันเนี้ยไปทำพิธีการขอขมากรรม
อืม
การขอขมากรรมต่อหน้าพระใหญ่ อันนี้ก็ค่อนข้างชัดเจนสามารถทำได้นะครับ
อ่า
การขอพรพระราหูในเรื่องของการเงิน อันนี้ชัดเลย
อืม
นะครับ
แล้วอย่าลืมนะคะ ขอพรแล้วทำบุญแล้วนะ
อืม
จริงๆแล้วชาวมังกรนะมีเกณฑ์มีลาภลอย มีโชคมีลาภนะ
อืม
ชัดมาก เพราะฉะนั้น เออ นะคะ จัดไปด้วยนะ เป็นใบเป็นอะไรก็ว่าไปนะคะช่วงตั้งแต่หนึ่งถึงยี่สิบเนี่ยจัดเลยนะคะมีโอกาสมีโชคมีลาภมีลาภลอยค่ะ
อืม อืม ครับ ครับ วันที่ สามสิบ เมษายนนะครับ ดาวพฤหัสบดียกย้ายราศีจากราศีเมษเข้าสู่ราศีพฤษภนะครับ เราจัดพิธีบวงสรวงรับส่งดาวพฤหัสบดีพร้อมทั้งจุดเทียนเสริมดวงชะตานะครับ หรือเป็นเจ้าภาพจุดเทียนเสริมดวงชะตานะครับ ท่านสามารถติดต่อมาทาง ไลน์ แอดได้นะครับ มาขอรายละเอียดกันนะครับ
ค่ะมาร่วมนะคะรับส่งดาวพฤหัสย้ายกันเยอะๆ
อืม ครับ
เพื่อความสุขความสำเร็จนะคะ
ครับ มาดูเลขมงคลเลขนำโชคของชาวราศีมังกรประจำเดือนเมษายนกันครับ
ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรนะ เดือนนี้นะคะ เลขนำโชคของคุณไม่ว่าจะไปติดต่อหรือทำอะไรก็ใช้หมายเลขห้าค่ะ
อืม เลขห้าเป็นเลขที่เกี่ยวกับการเดินทาง เป็นเลขที่เกี่ยวกับสังคม เป็นเลขที่เกี่ยวกับผู้หลักผู้ใหญ่ของชาวราศีมังกรนะครับ ทุกๆการเคลื่อนไหวหรือว่าทุกๆการติดต่อ หรือว่าทุกๆการเสี่ยงโชคของชาวราศีมังกรให้อิงเลขห้าเข้าไว้ครับ
ขออวยพรนะคะ ให้ชาวลัคนาราศีมังกรทุกท่านนะคะ นะคะ ไม่ว่าจะมีเรื่องไหนที่เข้ามา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใหม่ๆ เรื่องอะไรนะคะ
ครับ
ขอให้เป็นเรื่องที่ดีๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบ้านใหม่ ทรัพย์ใหม่โชคลาภใหม่
อืม
ขอให้ได้แต่สิ่งที่ดีแล้วก็ใหญ่ขึ้นไปใช้ไลกว่าเดิมค่ะ
ชาวราศีมังกรนะครับ สิ่งใหม่ๆไฉไลกว่าเดิมนะครับ ไม่ว่าจะเก่าไม่ว่าจะใหม่ ไม่ว่าจะเก่าแล้วแปลงให้เป็นใหม่นะครับ ก็ขอให้ชาวราศีมังกรประสบความสำเร็จกับทุกๆสิ่งใหม่ๆที่เข้ามานะครับ ฝากคอนเทนต์พฤหัสบดีย้ายของเราด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่เดือนหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ